สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวกันนะคะ โห วันนี้คนที่บ้านทำไข่ดาวให้2ฟองเลยค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ดูสิ ให้มา2ฟอง วันนี้มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เมื่อนี่จะเป็นสีดำๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้วันนี้ทานข้าวบนโต๊ะทำงานนะคะ ขอทำงานไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ไรซ์เบอร์รี่แบบคุณครูอีกโรงเรียนน้องเป็นรุ่นน้องนะคะ ให้มานะคะ เพราะว่าพี่จ๋าเอาไปลองทานถ้าอร่อยบอกหนูเดี๋ยวหนูจะส่งให้ทานอีกนะคะ ขอบคุณคุณน้องคนสวยนะคะ ขนมก็ไม่เอาสตางค์แถมยังให้ข้าวมาทานด้วย <laughs> ขอบคุณคุณน้องนะคะ ทีนี้เรามาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ครูจ๋าทานอะไร ข้าวจานเดียวค่ะ อาหารจานด่วน เป็นอาหารที่โปรดมากๆ สิ่งนั้นก็คือ นี่ค่ะ ผัดกะเพราหมูค่ะ พร้อมไข่ดาวนะคะ ที่จริงจะชอบไข่เจียวมากที่สุด แต่ไข่ดาวก็อร่อยนะคะ มาลองทานกันเลยนะคะ เก็บแฮปปี้แล้ว ระยะหลังก็ทุกท่านจะไม่ค่อยเห็นแฮปปี้ เพราะว่าน้องจะแบบเห่าเสียงดังนะคะ ทานข้าวกันค่ะ ลองค่ะ อร่อยมากค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ มีเสียงแฮปปี้ด้วย <laughs> ฝากแฮปปี้ด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ